ก่อนอื่นนะคะขอพาไปติดตามในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดยะลากันก่อนค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สะสม 900 รายแล้วค่ะ สถานการณ์โควิด -19 จังหวัดยะลามีผู้ติดเชื้อลดลงค่ะ รายใหม่นะคะล่าสุดอยู่ที่ 37 ราย พบผู้ป่วยรายใหม่ทำให้ผู้ป่วยสะสมตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 จนถึงปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 908 รายค่ะกำลังรักษา 760 ราย รักษาหายแล้วค่ะ 778 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ สะสมเสียชีวิตคงที่อยู่ที่ 11 รายค่ะ โดย 37 รายนะคะที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ กระจายทั่วใน 7 อำเภอของจังหวัดยะลาค่ะ โดยในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลานะคะพบ 13 ราย อำเภอเบตง 7 ราย อำเภอรามัน 1 ราย อำเภอกาบัง 2 ราย อำเภอยะหา 4 ราย อำเภอบันนังสตา 7 ราย และอำเภอทานโต 3 รายค่ะ ส่วนอำเภอที่ไม่พบรายใหม่มีเพียงอำเภอเดียวคืออำเภอกรงปีนัง ขณะที่ผู้ป่วยรายใหม่นะคะเข้าข่ายติดเชื้อจากการตรวจ ATK ค่ะเพิ่มขึ้น 101 ราย สะสมรวมขณะนี้ค่ะ 637 รายค่ะ